ถึงโคราชบ้านเอ็งบ้านเอ็งไม่ต้องเกรงใจกัน
การ์ตูนแมวโคราชสู้โควิด ตอน มาตรการป้องกันโรคโควิดในกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่ม น่าดีใจหลายๆที่โคราชเราไม่มีคนป่วยโควิดเลยแต่กิจกรรมต่างๆที่มีการรวมกลุ่มของคนหลายๆก็มีมากขึ้นนายแมวก็อยากจะมาเน้นย้ำถึงการป้องกันโควิดในการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อที่ได้ไม่ประมาทกาดตกกันเด้อครับ ผู้ที่จะจัดกิจกรรมควรมีการแจ้งและขออนุญาตกับนายอำเภอพร้อมทั้งนำเสนอมาตรการป้องกันโรคที่จัดเตรียมเอาไว้ การจัดกิจกรรมจะต้องจัดให้มีการคัดกรองวัดไข้หรือสอบถามอาการป่วยประวัติการเดินทางของทุกคนที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะเข้างาน การมีจุดบริการและก็อุปกรณ์เพื่อให้ล้างมือและคนที่มาก็ต้องล้างมือบ่อยๆดา การจัดให้มีการรักษาระยะห่างระหว่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตรหรือสองช่วงแขนได้ยิ่งดีและคนก็ต้องไม่แออัดนะ ต้องทำความสะอาดสถานที่จัดกิจกรรมบ่อยๆ ตรงไหนคนจับต้องบ่อยก็ต้องดูแลเป็นพิเศษรวมถึงห้องน้ำห้องส้วม ถ้ามีร้านค้าร้านขายก็ต้องทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ต้องควบคุมดูแลให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมปฏิบัติตามมาตรการและไม่ให้ฝ่าฝืน ควรมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด การประสานงานเมื่อมีคนป่วยหรือเหตุฉุกเฉิน ในการจัดกิจกรรมต้องมีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลตรวจสอบให้มีการปฏิบัติตามมาตรการ ถ้าเกิดพบว่ามีการกระทำความผิดไม่ทำตามมาตรการอาจถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเด้อครับพี่น้อง จบตอน